สวัสดีเด้อพี่น้องป้าเดือนมาอั่น ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารธกส มื้อวานมาเฮ็ดแล้วก็บ่แล้วมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดต่ออีกมื้อวานป้าเดือนไปยกเลิกอยู่อั่น อันนั้นเพราะว่าป้าเดือนบ่ได้ใช้ มาโดนแล้วบัญชีนั้นป้าเดือนเลยไปยกเลิกเพราะว่าบัญชีนั้นมีปัญหาป้าเดือนเลยไปยกเลิกบัดนี้ป้าเดือนเลยมาเข้า ธนาคาร มื้อนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอั่น อั่น ป้าเดือนสิได้เงินคนผู้เฒ่า ป้าเดือนเฮ็ดแอปทางรัฐเขาอั่นขึ้นโชว์ให้ป้าเดือนเบิ่งแล้วป้าเดือนได้มาถ่ายอยู่หน้าธกสนี่ล่ะให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ป้าเดือนมาธกสเข้าประตูหนึ่งแล้วพี่น้องอยู่หม้องป้อมยามน่ะธกสก็อยู่อกตนี่ล่ะนั่นเขาเขียนว่าอกต ตัวหนังสือสีแดงๆน่ะ ป้าเดือนก็เลยมาอั่น ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวป้าเดือนก็ขึ้นรถกลับบ้าน ถ้ารถอยู่นี่ขึ้นรถกลับบ้านพี่น้อง เบิ่งรถรถแล่นอยู่ข้างบนก็มี มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งผู้ใดคิดฮอดบ้านก็มาเบิ่ง เด้อพี่น้องเอ้ยป้าเดือนถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งหั่น ถ่ายอั่น หน้า หน้าธกสอยู่อ อกตเนาะพี่น้องโอ้ยเอิ้นหน้าเอิ้นตาเด้อเนาะเนาะ รถแท็กซี่มาป้าเดือนก็สิอั่นเอิ้นเรียกรถแท็กซี่พาไปเนาะพี่น้อง รอรถแท็กซี่เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ถนนว่างๆเด้ อืมถนนว่างคือหยังนี่เบิ่ง เบิ่งนกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ หน้าธกสป้าเดือนยืนถ่ายอยู่หน้าธกสให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้อง รถมาป้าเดือนก็สิกวักรถให้เขาไปส่งให้ รถมาก็สิกวักรถให้ไปส่งให้รถมา ไปน้อบัดนี้น้อ <coughs> โอ้รถแท็กซี่คันนั้นมาพอดี เดี๋ยวป้าเดือนก็สิกวักรถแท็กซี่แล้วก็สิอั่น อั่นจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ